พี่พี่ซื้ออะไรมา
ซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่
เฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นอะไรเครื่องแค่นี้นิดเดียวเอง
เอามาดูดฝุ่นในรถ PerySmith
โหไม่เคยรู้จักอุ้ย
ไปเจอมามันตัวนิดเดียวก็เลยแบบเอามามาดูดในรถอะ
อ๋อพกพาสะดวกเท่าไหร่เครื่องนี้เท่าไหร่
ใช่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าดีเหรอ
ไม่รู้อะเห็นมันเป็นเนี่ยแบรนด์ ยู เอส ด้วยของ ยู เอส เอ
โอ้ย ยู เอส
เออของ ยู เอส เอ แล้วก็เห็นมันมีประกันสองปีก็เลยซื้อมาลองตัวมันเล็กเดียวแล้วมันแบบมีหัวดูดซอกอันนี้คือมันไปดูดในรถสะดวกดีเคยใช้แบบเสียบที่จุดบุหรี่
อ่า
ใช้นานๆแบตรถหมด
อ้าวเหรอเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวดิมันดึงแบตรถอันนี้มันใช้แบบเสียบปลั๊กไฟบ้านเลยจริงๆมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบดูดพื้นบ้านก็ได้เห็นนะ
อ๋อ อ๋ออ้าวแล้วมันจะดูดแรงเท่าไหร่นะกี่วัตต์เนี่ยเครื่องนี้
เนี่ยมีหัว เจ็ดร้อยวัตต์แรงดูด หมื่น พี เอ ตัวนี้นี่นี่หัวนี้ที่อยากได้นะมันเป็นหัวที่แบบเอาไว้ดูดซอกอ่ะนึกออกป่ะแบบพวกซอกเบาะซอกโซฟาซอกอะไรเงี้ยมันดูดได้หมดเลยสองหัวนี้ที่มาให้ฮะแล้วก็อันนี้ละวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้อะไรไม้แขวนเสื้อเขาแถมไม้แขวนเสื้อมา
ด้ามต่อ
น้ำต่อ <laughs>
อารมณ์แบบจะดูดพื้นไงมันจะได้แบบยาวๆอะไรประมาณนี้
โอ้ย
ถอดออกได้นี่วันนี้เราไม่ใช้อันนี้สายไฟยาวอยู่ประมาณสี่เมตรกว่าๆเลย
โอ้พอเพียงพออ่า
นี่มีอะไรบ้างมีสวิตช์ นี่เปิดปิดเลย
เอ้าแล้วไส้กรองอะอยู่ข้างใน
ไส้กรองแบบเฮปป้าเลย
โอ้
คนเล็กก็คือกรองละเอียดได้เลยแล้วก็เอาไปทำความสะอาดได้นี่มีฟองน้ำกรองหยาบก่อน
โอ้ย
แล้วค่อยกรองละเอียดอ่านี่นี่นี่มีพลาสติกกันฝุ่นมันไหลกลับเห็นนะ
โอ้
ก็คือแรงดูดปื๊ดพอปล่อยปุ๊บฝุ่นไม่ไหลกลับเดี๋ยวลองใช้ดีกว่าเทพเปล่าดูดได้เป็นไง PerySmith ยี่ห้อ PerySmith ก็มาเดี๋ยวไปลองใช้จริงๆดีกว่าว่าดีเปล่าอันนี้บอกก่อนเลยนะซื้อเองใช้เองดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดีเดี๋ยวไปลองดูกันครับอ่ะก็เดี๋ยวมาลอง test เลยนะครับอันนี้ก็คือพวกเศษฝุ่นอะไรต่างๆ everything ตามการใช้งานเนี่ยปกติแรงดูดโคตรแรงฟังเสียงนะ
ไหนเหมือนแรงเลย
ไม่แรงดิลืมเปิดปลั๊ก
เอ้า
อ่ะเอาใหม่มา
โอ้
โคตรแรงอ่ะ
หุย
โอ้ แรงจริง
โอ้ อ้าวหายไปแล้ว
โอ้ยแรงแรงโคตรแรงอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวลองดูดจริงดีกว่าว่ามันขึ้นเปล่า นี่นะ เฮ้ยโออยู่ นี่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 เดี๋ยวดูซอกนี้นะเห็นนะ พวกฝุ่นใช้งานเห็นนะมันเป็นเม็ดๆขาวๆเห็นนะ
อ่ะ
โอ้โห หมดอะไปหมดเลยอะเดี๋ยวไล่ดูดแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะมีฝุ่นออกมาเท่าไหร่ Confirm ว่าแรงจริง โคตรคุ้มราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือแบบปกติพวกซอกเล็กๆกันนึกออกปะกดปุ๊บหลุดปั๊บอ่ะเดี๋ยวดูเม็ดนี้นะขาวๆเลยนะ โคตรแรงจริงอ่ะ
ส่งส่งลิงก์มาหน่อยเลยอยากอยากได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวแปะให้ใต้ description นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารถซ่อนเงินใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเขาเรียกมีเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
โอ้โห
อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
แรงจริง ดูเสร็จแล้ว อยากจะบอกว่าเหตุผลที่ซื้อเครื่องดูดฝุ่นเพราะอะไรนะ
เพราะมันถูก
เออ ใช่เพราะมันถูกแรงมาก อันนี้ confirm ว่า เจ็ดร้อย วัตต์เนี่ย เจ็ดร้อย วัตต์จริงๆ ดูดโคตรแรง หมื่น พี เอ นะครับ คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่
และคือแบบตรงซอกเล็กๆอะดูดออกหมดเลยปกติ ถ้าสมมติแบบเสียบที่จุดบุหรี่จะดูดไม่ค่อยออก อันนี้คือแบบแตะปุ๊บปูดดูดหมดดู
โอ้ โอ้
คือรถผมอาจจะฝุ่นไม่เยอะขนาดนั้นนะ แต่แบบคือมันจะเป็นแบบพวกเม็ดเล็กๆๆๆตามซอกเบาะที่มันดูดไม่ออกโดยปกติเนี่ยออกมาหมดเลย แล้วก็พรุ่งนี้เอาไปล้างน้ำได้ ตากให้แห้งใช้ต่อได้
อ๋อ
อ่ะก็เดี๋ยวมาลองเล่นหัวนี้หน่อย เอาตรงๆเลยนะ อันนี้ผมซื้อมาเพื่อที่จะแบบเอาใช้ดูในรถโดยเฉพาะเลย เพราะว่าเครื่องดูดฝุ่นในบ้านมีอยู่แล้ว แต่หัวเนี้ยมันดูดบ้านได้ด้วยเผื่อใครแบบว่าอยากจะซื้อใช้ทั้งดูดรถดูดฝุ่นบ้านดูดอะไรต่างๆ ตัวเนี้ยจบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรงผม confirm โคตรแรงนะครับ หัวเป็นลูกกลิ้ง มีแปรงกำมะหยี่ แล้วก็ต่อด้ามได้นี่เดี๋ยวผมต่อให้ดู ปึ๊บ เดี๋ยวลองดูดดู ง่ายๆเลยนะครับ ก็เปิดเครื่อง นั่น ไม่ติดอีกแล้ว
เพราะไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ่ะเสียแล้ว ดูดเลยนะ
อืม อู้
เดี๋ยวดูดพรมตัวนี้ดีกว่า โอ้โหแรงแค่ไหนดูเอา
อู้ ลมเข้า
ดูดิ
โอ้
แรงขนาดไหนอ่ะ ดูดพรมติดขึ้นมาเลยอ่ะ มันแรงมากนะครับ
โอ้
เดี๋ยวผมต้องเอาเท้าเหยียบไว้แล้วก็ดูด โอ้โหคือเห็นความขาวขึ้นมาเลยอ่ะ เห็นนะ มา เดี๋ยวลองดูอันนี้ผมหน้าบ้านผมลองดูดแค่นี้เลยว่าฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ ตัวถังเนี่ยมันจุได้ประมาณ ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับ ฝุ่นจุได้ ศูนย์จุดหก โอ้โห
โอ้ โอ้ เข้าตาลมปลิวเข้าตา
โอ้โห คือแบบ โอ้โห โคตรเยอะ เนี่ยดูดเมื่อกี้แป๊บเดียวเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นใครแบบว่าอยากได้เครื่องดูดฝุ่นแบบถูกๆ แรงๆ ตัวนี้เลย PerySmith นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประกัน สอง ปี แบรนด์ของอเมริกาด้วยอันนี้ confirm ซื้อมาลองเล่นเองใช้ดีจริง เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้ description แล้วกันผมขอแบบมินิรีวิวสั้นๆ ง่ายๆนะครับ ให้เห็นว่าของถูกและดี มีจริงครับ